สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ขอคลิปฝากชาวด้อมเลยค่ะ
ขอเลยนะคะ
ขอคลิปฝากชาวด้อม
ขอเลยนะ
คลิป
ไปฝากชาวด้อม
ฝากชาวด้อม
เราเจอกันอีกทีวันที่ 19 เนาะแล้วก็ นี่จะพาไปโรงพยาบาลแล้ว
โอเคบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอคลิปฝากชาวด้อมเลยค่ะ
ขอเลยนะคะ
ขอคลิปฝากชาวด้อม
ขอเลยนะ
คลิป
ไปฝากชาวด้อม
ฝากชาวด้อม
เราเจอกันอีกทีวันที่ 19 เนาะแล้วก็ นี่จะพาไปโรงพยาบาลแล้ว
โอเคบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ